Unboxing Experience กลยุทธ์เพิ่มยอดขาย มัดใจลูกค้าตั้งแต่แกะกล่อง เคยสงสัยไหมคะทำไมกล่องสินค้าบางกล่อง เปิดแล้วรู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ประทับใจแบบสุดๆ นี่เลยค่ะ คือประสบการณ์แกะกล่องหรือ Unboxing Experience ช่วงเวลาที่ SME สามารถสร้างความประทับใจตั้งแต่แรกเห็น และปลดล็อกโอกาสให้แบรนด์โดดเด่นแบบ SME Unlock ได้ทันทีค่ะ 3 เหตุผลทำไมประสบการณ์แกะกล่องถึงสำคัญต่อธุรกิจ ลองมาดูกันค่ะ 1. เพิ่มโอกาสซื้อซ้ำ งานวิจัยของ Think with Google ระบุว่า 62% ของผู้บริโภค ดูคลิปรีวิวแกะกล่องก่อนตัดสินใจซื้อ และ 41% มีแนวโน้มกลับมาซื้อซ้ำถ้าเกิดเจอประสบการณ์แกะกล่องดีๆ ค่ะ 2. สะท้อนคุณค่าของแบรนด์ และสร้างการจดจำ แพคเกจจิ้งสะท้อนตัวตนแบรนด์ได้ดีกว่าคำโฆษณา ไม่ว่าจะเป็นความหรูหรา มินิมอล หรือสายรักโลก ยิ่งออกแบบแพคเกจจิ้งให้มีเอกลักษณ์ ก็ยิ่งทำให้แบรนด์ดูโดดเด่น ลูกค้าเห็นแล้วจำได้ 3. เพิ่มโอกาสการบอกต่อบนโซเชียล ถ้ากล่องสวยของจัดดี มีลูกเล่นน่าสนใจ ลูกค้าก็มีโอกาสถ่ายรูปหรือคลิปรีวิว กลายเป็นช่วยโปรโมทให้แบรนด์แบบฟรีๆค่ะ เพื่อให้ SME เตรียมพร้อมสำหรับปี 2026 เรามาจับตา 5 เทรนด์แพคเกจจิ้งที่กำลังมาแรงกันค่ะ 1. แพคเกจจิ้งรักโลก ใช้วัสดุรีไซเคิลหรือวัสดุชีวภาพที่ย่อยสลายได้ 2. แพคเกจจิ้งอัจฉริยะ ผสานเทคโนโลยี QR Code หรือ NFC เพื่อเชื่อมต่อข้อมูลเชิงลึกทางดิจิทัล เพิ่มความโปร่งใส และยังสร้างประสบการณ์ใหม่ๆ ได้ง่าย ด้วยต้นทุนไม่สูง 3. แพคเกจจิ้งมินิมอล ปรัชญาน้อยแต่มาก less is more ยังคงแรงอย่างต่อเนื่อง โดยเน้นการออกแบบที่เรียบง่าย สบายตาค่ะ 4. การใช้นวัตกรรม วัสดุและ AI ในการผลิต ใช้วัสดุใหม่ เช่น Active Packaging ที่ช่วยยืดอายุสินค้า รวมถึงการใช้ AI ในการออกแบบและควบคุมคุณภาพ เพื่อช่วยลดของเสีย เพิ่มประสิทธิภาพการผลิตค่ะ 5. Packaging สะท้อนคุณค่าแบรนด์ บอกเล่าเรื่องราวสะท้อนตัวตนของแบรนด์ ผ่านแพคเกจจิ้งช่วยให้ลูกค้ารู้สึกผูกพันกับแบรนด์มากขึ้นค่ะ SME อย่าลืมนะคะว่าแพคเกจจิ้งของคุณไม่ได้ทำหน้าที่เพียงแค่ส่งสินค้าเท่านั้น แต่ยังส่งความประทับใจที่จะทำให้ลูกค้าจดจำแบรนด์ของคุณได้ไปอีกนานเลยละค่ะ
SME กล้าให้ Stand by เคียงข้าง SME ธนาคารไทยเครดิต ทุกคนคือคนสำคัญ